เคครับ สวยครับ เรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์ บรรณสิน
นาคเชิญครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่สี่สิบแปด
โอเคครับ สวยครับ ครับผม ยื่นเลยครับ เรียบร้อยครับผม เชิญกลับเข้าที่ได้
ขอเรียนเชิญคุณเสถียรคุณจันทิพย์มงคล มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบเก้าไอ้สี่สิบเก้า
สวยครับ ครับผม เอ่ออัญเชิญพระไตรลงมาเลยครับ ครับผม อุ้มพระไตรลงมาเลย ครับผม หันมอบให้นาคเลยครับ นาคยื่นครับก้ม
ขอเรียนเชิญคุณ
สวยครับผม
ชุ นาภาพึ่งชัย
กลับเข้าที่ได้เลยครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบ
ยืนสวยครับผม น้อมรับเลยครับ ก้มน้อมรับสวยครับผม นั่นแหละครับ
ขอเรียนเชิญนางสาวพิมเพชร ปั้นประสงค์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบเอ็ด
โอเคครับ มอบเลยครับ สวยครับผม เชิญเข้าที่ได้ เรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญนางสาวสุวพร มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบสอง
นาคเดินขึ้นอีกครับ สวยครับ พอครับ อุ้มพระไตรลงมาเลยครับ หันมอบให้นาคเลย เรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญคุณนวลชำนาญการ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับ
นาคไม่ต้องรีบครับ
สาม
ยื่นมือเลยครับ สวยครับ เรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญคุณทิพวรรณทองประจักษ์
โอเคครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบสี่
นี่พระไตรอยู่บนพานแล้วครับ ครับ อุ้มพระไตรลงมาเลยครับ อุ้มพระไตรลงมาจากพานครับ โอเค หัน หันมามอบให้นาคครับผม โอเคครับ
ขอเรียนเชิญคุณ
เรียบร้อยครับ เข้าที่ได้ครับ
ลั่นฟ้าไพรทอง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบห้า
นาคเดินขึ้นหน้าอีกครับ โอเคครับ โอเคมอบช้าๆครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญคุณอนันต์
โอเคครับนาค
ชูสุวรรณ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับห้าสิบหก
รอสักครู่นะโอเค ถอยหลังหนึ่งเก้าเราหันมามอบให้นาคเลยครับ สวยครับ ดีดีมากครับ
ขอเรียนเชิญคุณละเอียดศรีรัตนะ
นาคเดินขึ้นหน้าอีกครับ เดินขึ้นหน้าโอเคพอครับ
มอบผ้าไตรแก่นาคลำดับที่
โอเคอุ้มพระไตรลงมาเลยครับ
ห้าสิบเจ็ด
หันมามอบให้นาคช้าๆครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ขอเรียนเชิญคุณศิวรัตนยา
อุ้มพระไตรลงมาครับ
นิธิ วสยานนท์
ถอยหลังหนึ่งเก้า
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบแปด
โอเคแล้วหันมอบให้นาคช้าๆครับ โอเคครับ นาคก้มหัว ช้าๆครับโอเค
ขอเรียนเชิญคุณศรีวิไล
โอเค
ผังเกิด
ช้าๆนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ห้าสิบเก้า ขอเรียนเชิญคุณเจิมโอเกต
พี่ถอยหลังนิดนึงครับสักครู่โอเคนาคเดินขึ้นหน้าครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบ
โอเคครับยื่นครับโอเคครับ เดินขึ้นไปเลยครับนาค
ขอเรียนเชิญคุณ
นาคเดินขึ้นอีกครับ
วันปารณี
อีกอีก โอเคครับ
เศรษฐปฐมพร มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบเอ็ด
โอเค ช้าๆครับโอเคเรียบร้อยครับ นาคเดินขึ้นจุดครับ
ขอเรียนเชิญคุณ
เดินขึ้นอีกครับอีกครับ
ศิวกรเนียมน้อย
โอเคพอครับ
มอบพระราช
ช้าๆนะครับหนึ่งสองสาม
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบสอง
เรียบร้อยครับ นาคเดินเข้าไปครับพนมมือไว้นะ นาคเดินขึ้นอีกครับเดินขึ้นหน้าอีกโอเคครับพอ
ขอเรียนเชิญคุณปัทมา เพชรใจศักดิ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบสาม
เรียบร้อยครับ ผม
ขอเรียนเชิญคุณสำราญ
นาค
สันติเสวี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบสี่
ครับอุ้มผ้าไตรลงมาเลยครับ นาคก้มนิดนึงครับโอเคครับสูงไป นาคเชิญเลยครับ
ขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์ คุณลูกคิด
โอเคครับสวยครับ
บรรณสิน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่
อุ้มผ้าไตรลงมาเลยครับ
หกสิบห้า
ถอยหลังแล้วหันมอบให้นาคครับ โอเคครับ สวยครับ สวยครับ
ขอเรียนเชิญคุณศรีนวลภูลสวัสดิ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบหก ขอเรียนเชิญคุณวินัยหมื่นวิชา มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบเจ็ด ขอรัตนาพระสุรัตน์กิติธรรมโมมอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบแปด ขอเรียนเชิญคุณพลอยสมิงดิน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่หกสิบเก้า ขอเรียนเชิญนางสาวพัชราภรณ์พรหมหมื่น มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบ ขอเรียนเชิญคุณวาสนาพรหมภักดี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ด ขอเรียนเชิญคุณเนื้อพิษอิ่มใจ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบสอง ขอเรียนเชิญคุณสง่าจันประดิษฐ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบสาม ขอเรียนเชิญคุณมณีประสาท มอบผ้าไตรพระราชทาน แก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบสี่ ขอเรียนเชิญ คุณทัพทิมกาหลง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบห้า ขอเรียนเชิญคุณสุวรรณกล่ำน้อย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบหก ขอเรียนเชิญคุณลุตแก่นดงเย็น มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญคุณสสินิพาคุณารักษ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบแปด ขอเรียนเชิญคุณเพชรรัตน์บุญปาน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เจ็ดสิบเก้า ขอเรียนเชิญคุณชฎาพรวันพุม มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบ ขอเรียนเชิญคุณลิลา ทับทิมโต มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบเอ็ด ขอเรียนเชิญพันอากาศเอกวีระ พันทัพ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบสอง ขอเรียนเชิญคุณนิวรณ์น้อยพุ่ม มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบสาม ขอเรียนเชิญนางสาวกัญญาพักสมิน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบสี่ ขอเรียนเชิญคุณสวิกรเนียมน้อย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบห้า ขอเรียนเชิญ คุณสำเริงเกตมณี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบหก ขอเรียนเชิญคุณวันเพ็ญโพรัศมี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบเจ็ด เรียนเชิญคุณ พัชศินีพุทธศิลป์สกุล มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบแปด ขอเรียนเชิญคุณศิลปชัยอาจภักดี มอบผ้าไตร พระราชทานแก่นาคลำดับที่แปดสิบเก้า ขอเรียนเชิญนางสาวมุทิตาหิรัน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เก้าสิบ ขอเรียนเชิญคุณปัญญาศิลาชัย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เก้าสิบเอ็ด ขอเรียนเชิญคุณสังวาน ศรีธาดา มอบผ้าไตรพระราชทาน แก่นาคลำดับที่เก้าสิบสอง ขอเรียนเชิญคุณจำรูน เขียวโอนิรุต มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เก้าสิบสาม ขอเรียนเชิญคุณอำนาจพิลึก มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เก้าสิบสี่ ขอเรียนเชิญคุณมาลีบุญยิ่ง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เก้าสิบห้า ขอเรียนเชิญคุณจุรินทร์สร้อยศรี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่เก้าสิบหก ขอเรียนเชิญคุณมะลิ พวงว่า มอบผ้าไตร แก่นาคลำดับที่เก้าสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญ คุณบุญช่วย ศรีนาถ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ลำดับที่เก้าสิบแปด ขอเรียนเชิญคุณบัวเรือน คงพึ่งมอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณพรสุวรรณไพรัตน์ มอบผ้าไตรพระราชทาน ขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์เทียนถาวร มอบผ้าไตรพระราชทาน แก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสายใจพิลึก มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสมบัติขำเกิด มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณกิมกี่จูสุวรรณ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณแสงดาวโพทอง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณบัวใสพรหมหมื่น มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสุพินเงินกินตะ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณตุ๊กตา แซ่เอียน แซ่เอียบ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสายใจ กิละ โคไทย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญ คุณสรนันท์ออน เลิศธนศาสตร์ มอบผ้าไตรแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญศรีสุขศรี มอบผ้าไตรแก่นาค และท่านสุดท้ายร้อยสิบสองด็อกเตอร์ธนพลพุทธรักษา มอบผ้าไตรแก่